โอเค สวัสดีครับทุกคน ผมนะครับเซลตั้มนะครับ ก็อยู่นิสสันนะครับ สยามนิสสันพระนคร สองพัน นะครับ สาขารัตนาธิเบศร์สำนักงานใหญ่นะครับ ทีม C นะครับผม ก็วันนี้ตั้มก็จะมาพูดถึงการเข้าเกียร์ว่างของรถยนต์ nissankicks Gen ทู นะครับ ก็ Gen วัน กับ Gen ทู จริงๆ หลักการจะคล้ายๆกัน แต่ว่า Gen ทู เนี่ย ก็จะเปลี่ยนในเรื่องของหัวเกียร์นิดหน่อยนะครับ ข้อควรระวังในการเข้าเกียร์ว่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gen วัน หรือ Gen ทู นะครับ เพื่อนๆ ก็คือทุกครั้งที่เพื่อนๆจอดรถเนี่ยนะครับ เพื่อนๆต้องตรวจสอบก่อนว่าการเข้าเกียร์ว่างแล้วเนี่ย พื้นที่ที่เราจอดเนี่ยมันมันราบจริงไหมนะครับ หรือมันมีการไหลไหมนะครับ อันดับสำคัญเลยนะครับ ที่ผมจะเน้นเสมอ เพราะถ้าเราเข้าเกียร์ว่างแล้วปุ๊บ แล้วรถเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่นะครับ รถมันก็จะไหลไปได้นะครับ ตรวจสอบก่อนนะครับ ก่อนเข้าเกียร์ว่างนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าขั้นตอนเข้าเกียร์ว่างของ nissankicks Gen ทู แบบง่ายๆเนี่ยโดยโดยที่เราไม่ต้องดับเครื่องรถทำยังไงกันนะครับ มาดูกันนะครับทุกคนไปครับไปดูกัน สิ่งแรกนะครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้สิ่งแรกนะครับ ที่ทุกคนจะเห็นก็คือนี่ตั้มจำลองเหตุการณ์ว่าเราขับรถมานะครับ ตอนนี้รถมีการเคลื่อนตัวนะครับ เคลื่อนตัวอยู่เนาะเข้าตำแหน่งเกียร์ดีนะครับ ทีนี้สำคัญอันดับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับว่า เนี่ยนะครับ คือไฟเบรกมือนะครับ ต้องไม่ติดนะครับผมอ่าเมื่อเราเข้าถึงที่หมายเราจอดเนี่ยนะครับ เราก็จะเหยียบเบรกไว้ก่อนนะครับเหยียบเบรกไว้นะ เสร็จแล้วให้ทุกคนนะครับ กด P นะครับผมหนึ่งครั้งนะครับปึ๊บแล้วก็เลื่อนนะครับ ไปที่ตำแหน่ง N หนึ่ง สอง แล้วก็ขึ้นไป N อีกครั้งนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นคำนี้ครับทุกคนง่ายไหมครับ เมื่ออันนี้เสร็จปุ๊บ เพื่อนๆก็มากดปุ่มดับเครื่องยนต์นะครับ รถยนต์คันนี้ก็จะพร้อมให้เข็นได้หน้าหลังแล้วครับ เป็นไงครับ คลิปง่ายๆ สั้นๆอีกทีนะครับ เดี๋ยวตั้มจะทำให้ดูอีกทีนะครับ อ่าจำลองเหตุการณ์นะครับ สมมติว่าตอนนี้นะครับ ดูอีกครั้งนะครับ อ่า เราเข้าตำแหน่ง D อยู่นะครับปึ๊บนะครับ ทีนี้เนี่ยเราเหยียบเบรกนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เรามาดูที่แป้นนะครับ ตรงแป้นเนี่ยจะมีตำแหน่ง P R N D นะครับ ตอนนี้เราอยู่ไฟอยู่ที่ D เนาะซึ่งเราจะกำลังจะเข้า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 จอดนะครับ หรือ R ก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่ออยู่ตำแหน่ง D นะครับ ให้เราเหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกเนี่ยนะครับ เหยียบเบรกลงไปเลยนะครับ แล้วก็กด P หนึ่งครั้งนะครับปึ๊บ แล้วก็เลื่อนไปตำแหน่ง N ครับ นับสองนะครับ แล้วก็ขึ้นอีกทีนะครับ เนี่ยครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ ภาษาไทยก็จะขึ้นว่าโหมดเกียร์ว่างทำงานนะครับ เพื่อปิดการทำงานเลื่อนเกียร์ไปตำแหน่งอื่นนะครับ ก็คือไม่ต้องเลื่อนแล้วนะครับ เราต้องการให้รถไหลได้นะครับ เราก็มาทำการดับเครื่องยนต์ครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ออกไปนอกรถล็อกรถนะครับไปดูกันนะครับ ปึ๊บ สังเกตนะครับว่ารถเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะเข็นได้ง่าย ๆนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ อ่ะ หวังว่าคลิปอันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Nissan Kicks ทุกคนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับการเข้าเกียร์ว่างของรถยนต์ Nissan Kicks Gen ทู นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจข้อมูล Nissan Kicks Gen ทู นะครับ ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาในช่องทางของ YouTube ได้นะครับ หรือไม่ก็ติดต่อเข้ามาหาตั้มที่หน้าโชว์รูมก็ได้นะครับ หรือโทรเข้ามาตามเบอร์โทรนี้นะครับ ก็สามารถจะโทรมาถามข้อมูลการใช้งานก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยซื้อมาแล้ว อ่า อยากรู้ข้อมูลอยากรู้การใช้งานเนี่ยนะครับ เทคนิคต่างๆ ก็สามารถโทรมาถามได้นะครับ ถึงแม้ไม่ได้ออกกับตั้มก็สามารถโทรเข้ามาได้เสมอนะครับตั้มยินดีตอบทุกคำถามสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมตั้มนะครับ เซลล์ที่ปรึกษาการขายนะครับ ทีม C นะครับ ที่นิสสันนะครับ พระนคร สองพัน รัตนาธิเบศร์นะครับ ก็ขอลาเป็นกับคลิปนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งก็ได้นะครับ หรืออยากให้ตั้มทำ คลิปในส่วนไหนเพื่อสอนการใช้งานเนี่ย ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับ ถ้าตั้มมีเวลาตั้มทำให้นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสนุกในการขับคลิกนะครับ รถยนต์ที่นอกจากราคาได้นะครับ ประหยัดน้ำมันแล้ว ยังขับสนุกอีกด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังตั้มจะมาทำเทคนิคการขับประหยัดยังไงให้ขึ้น ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรได้นะครับผม ก็จะมาอัพให้เพื่อนๆในคราวต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปกันนะครับ สวัสดีครับ